พระพุทธกิจสี่สิบห้าพรรษา โดยอาจารย์สุรีมีผลกิจ พรรษาที่ยี่สิบเอ็ด ในพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์และขุททกนิกายอุทาน ได้กล่าวไว้ว่า ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณมิคาระมาตุปราสาท ในบุพพาราม ทรงดำริว่า บัดนี้อัปมงคลได้เกิดขึ้นในเหล่าภิกษุสงฆ์แล้ว บุคคลผู้ไม่บริสุทธิ์มายังอุโบสถ ตถาคตทั้งหลายย่อมไม่แสดงอุโบสถแก่บริษัทผู้ไม่บริสุทธิ์ เมื่อตถาคตไม่แสดงอุโบสถ อุโบสถของภิกษุก็จะขาด พระพุทธองค์จึงได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ตั้งแต่บัดนี้ไป เราจักไม่ทำอุโบสถ ไม่แสดงปาติโมกข์ พวกเธอเท่านั้น พึงทำอุโบสถ พึงแสดงปาติโมกข์กันเองในหมู่สงฆ์ เพราะมิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่ตถาคตจะพึงทำอุโบสถ หรือแสดงปาติโมกข์ในบริษัทผู้ไม่บริสุทธิ์ด้วยกาย วาจา และใจความหมายของปาติโมกข์ ปาติโมกข์มีสองอย่าง คือโอวาทปาติโมกข์ และอานาปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์ คือปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงด้วยพระองค์เอง ประกอบด้วยพระโอวาทสามคาถากึ่ง ทรงแสดงแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเป็นครั้งแรกในวันจาตุรงคสันนิบาต ที่พระเวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ และทรงแสดงในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือน ตลอดมาจนถึงพรรษาที่ยี่สิบ จึงได้รับสั่งให้สงฆ์ทำอุโบสถ และแสดงปาติโมกข์กันเอง อานาปาติโมกข์ อานาปาติโมกข์คือปาติโมกข์ที่สงฆ์แสดงกันเองในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือน พระพุทธองค์โปรดให้สงฆ์แสดงอานาปาติโมกข์ เริ่มตั้งแต่พรรษาที่ยี่สิบเอ็ด สืบต่อมาจนกระทั่งปัจจุบัน อันเป็นวินัยของสงฆ์ ประกอบด้วยข้อบัญญัติทั้งหมด รวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบท คือปาราชิกสี่ สังฆาทิเศษสิบสาม อนิยตะสอง นิสักคียะปาจิตตีสามสิบ สุทธิกะปาจิตตีเก้าสิบสอง ปาติเทสนียะสี่ เสขิยวัตรเจ็ดสิบห้า และอธิกรณสมถะเจ็ด การล่วงละเมิดสิกขาบทเรียกว่าอาบัติ มีทั้งหมดเจ็ดกอง คือปาราชิก สังฆาทิเศษ ทุลลัจจัย ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ ทุพภาสิต แยกเป็นสองประเภท ครุกาบัติ คืออาบัติหนัก ปาราชิกและสังฆาทิเศษ และหุกาบัติ อาบัติเบา คืออาบัติอีกห้ากองที่เหลือ การแสดงอาณาปาติโมกข์หรือการทำอุโบสถ มีชื่อเรียกย่อยอีกหลายอย่าง คือสังฆอุโบสถ ภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปประชุมกัน ต้องแสดงปาติโมกข์ ปาริสุทธิอุโบสถ คือคณะอุโบสถ ภิกษุสองหรือสามรูปประชุมกัน ไม่ต้องแสดงปาติโมกข์ เพียงแจ้งความบริสุทธิ์ซึ่งกันและกัน ปุคละอุโบสถ คืออธิษฐานอุโบสถ ภิกษุเพียงรูปเดียวให้กำหนดใจตนเองว่า วันนี้เป็นวันอุโบสถ วันทำอุโบสถมีสามวัน คือจาตุทสิกะ อุโบสถที่ทำในวันแรมสิบสี่ค่ำ ปัณรสิกะ อุโบสถที่ทำในวันขึ้นหรือแรมสิบห้าค่ำ สามัคคีอุโบสถ คืออุโบสถที่ทำในวันที่สงฆ์ซึ่งแตกกัน กลับมาปรองดองกันได้ จบพระพุทธกิจสี่สิบห้าพรรษา พรรษาที่ยี่สิบเอ็ด โดยอาจารย์สุรีมีผลกิจ เสียงอ่านโดยการเกตแทนกิจการกุล